เป็นยากลุ่มที่มีผลต่อหลอดเลือด แต่เป็นทำให้หลอดเลือดมันตีบแคบลงนะครับมันตีบแคบลง จะพูดถึงหลอดเลือดก็ต้องพูดถึงระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมหลอดเลือดก็เป็นตัวเดิมครับก็คือซิม กับพาราซิมนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงบริบทของตัวรับในระบบซิมถ้าที่หลอดเลือดก็คือตัวรับคือ alpha 1 alpha 1จะอยู่ที่หลอดเลือดนะครับเพราะยาที่ให้เข้าไปเวลามีผลต่อหลอดเลือดมันก็จะมีผลต่อตัวรับ alpha 1นี่แหละนะครับโดยมีผลต่อกล้ามเนื้อเรียบ ถ้ากระตุ้น สไลด์ต่อมานะครับถ้าเรากระตุ้น alpha 1กล้ามเนื้อเรียบที่หลอดเลือดจะเกิดการหดตัว ถ้าเรากระตุ้นมันนะครับ หลอดเลือดจะเกิดการหดตัวความดันโลหิตจะสูงขึ้นแน่นอนมองในแง่ประโยชน์ก็คือสามารถเอาไปรักษาภาวะช็อกจากความดันโลหิตต่ำได้ แต่ถ้าเรามองเรื่องของอาการข้างเคียงหรือโทษที่อาจจะเกิดขึ้น แน่นอนมันทำให้หลอดเลือดหดตัวปุ๊บความดันโลหิตสูงขึ้นเอาไปรักษาภาวะช็อกจากความดันโลหิตต่ำแต่ถ้าให้ในขนาดสูงๆมากๆหลอดเลือดตีบแคบมากๆเลือดจะไหลเวียนลำบาก อวัยวะบางตัวอาจจะขาดเลือดไปเลี้ยงได้ให้มองสองมุมนะครับเวลาให้ยา ในทิศทางตรงข้ามถ้าเรายับยั้ง ตัวรับ alpha 1ถ้าเรายับยั้งตัวรับ alpha 1หลอดเลือดก็จะเกิดการ คลายตัวความดันโลหิตจะลดต่ำลงเอาไปรักษาอะไรได้ล่ะเอาไปรักษาภาวะความดันสูงสูงมากๆนี้ได้ นะครับ แต่ขณะเดียวกันมองในแง่ของการข้างเคียงคือถ้ามันขยายเส้นเลือดฟุบความดันลดฮวบลงเร็วๆระวังนิดนึงนะครับก็จะเรื่องของการเกิดความดันโลหิตต่ำคนไข้อาจจะเกิดการหน้ามืดวิงเวียนได้นะครับหลังจากให้ยาก็อาจจะให้นั่งพักซะก่อนอย่าเพิ่งให้เดินนะครับอันนี้พูดถึงในแง่หลักๆของกลไกนะครับ ถ้าถามว่าในทางคลินิกทำไมเราถึงอยากให้ยา ที่ทำให้หลอดเลือดมันตีบแคบลงนะครับก็ตอบแบบกำปั้นทุบดินว่ามันก็ทำให้ หลอดเลือดมันบีบได้ลงปุ๊บ ความดันโลหิตก็สูงขึ้นก็ไปรักษาภาวะ ช็อกจากความดันโลหิตต่ำได้ หรือ แพทย์ ถ้าหลอดเลือดมันมีเกิดการฉีกขาดในบางบริเวณที่เราต้องทำหัตถการ แพทย์อยากให้เลือดบริเวณนั้นมันไหล น้อยลงไหลช้าลง ก็อาจจะให้ยาที่ทำให้หลอดเลือดมันหดตัวได้หลอดเลือด เลือดไหลออกน้อยลงแพทย์ได้มองเห็นบริเวณที่ทำหัตถการได้ดีขึ้นก็อาจจะมีการใช้ยาในกลุ่มทำให้หลอดเลือดหดตัวได้นะครับ หรือคนไข้มีภาวะเลือดออกนะครับเราทำแผลบางอย่างนะครับเราอาจจะมีการผสม ยาในตระกูลนี้เอาราดลงไปที่แผลก่อนเพื่อห้ามเลือดอันนี้ก็มีนะครับเวลาเราทำแผลในผู้ป่วยอุบัติเหตุนะครับ อันนี้มองในเรื่องของประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันก็มองเรื่องของโทษเนาะเพราะเนื่องจากหลอดเลือดหดตัวความดันอาจจะสูงขึ้นหลอดเลือดตีบแคบลงเลือดไปเลี้ยงอวัยวะได้ไม่ดีก็ให้มองสองมุมนั่นแหละนะครับ ทีนี้ยาที่เราเจอในทางคลินิกนะครับที่มีผลต่อหลอดเลือดก็คือยาที่มีผลต่อตัวรับ alpha one นั่นแหละนะครับ มียาอยู่2ตัวที่เราใช้ในทางคลินิกที่มีผลต่อตัวรับ alpha one นะครับก็คืออะดรีนาลีน กับนอร์อะดรีนาลีนเวลาผมสอนนักศึกษานะครับเวลาบรรยายเนี่ยผมชอบพูดว่า no มันไม่ใช่อะดรีนาลีนนะ แต่มันอยู่ในกลุ่มนี้แหละแต่มันไม่ได้ออกฤทธิ์เหมือนกับอะดรีนาลีนซะทีเดียว โดยเราพูดกันก่อนหน้านี้แล้วว่าอะดรีนาลีนกระตุ้น beta one ก็ได้ที่หัวใจก็ได้หัวใจเต้นเร็วขึ้นบีบตัวแรงขึ้น ก็เลยเอาไปรักษาภาวะหัวใจเต้นช้าหัวใจล้มเหลวได้ อะดรีนาลีนกระตุ้น alpha one ทำให้หลอดเลือดเกิดการหดตัวก็ไปรักษาภาวะช็อกจากความดันโลหิตต่ำได้ อะดรีนาลีนกระตุ้นอัลฟา beta 2ที่หลอดลมก็เลยไปรักษาภาวะหอบหืดได้หลอดลมหดตัวแบบเฉียบพลันได้แต่เราจะเน้นในหัวข้อนี้ในบริบทของหลอดเลือดหดตัวจากการกระตุ้น alpha one เอาไปรักษาภาวะช็อกจากความดันต่ำได้ด้วยสาเหตุนี้ มาฟากของนอร์อะดรีนาลีน no มันไม่ใช่อะดรีนาลีนนะ มันออกฤทธิ์แค่ alpha one ความจำเพาะเจาะจงมันอยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการใช้งานอะดรีนาลีนก็เลยรักษาได้เฉพาะภาวะช็อกจากความดันโลหิตต่ำขยายหลอดลมไม่ได้เอาไปรักษาภาวะหลอดลมหดตัวไม่ได้ ไม่มีผลต่อหัวใจ กระตุ้นการเต้นของหัวใจไม่ได้ด้วยสาเหตุนี้ครับ อะดรีนาลีนเราพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ผมเอาขนาดยาที่เป็นรักษาภาวะช็อก มาให้นะครับในแง่ของการที่มันเป็น กลุ่มยาตีบหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดหดตัวก็เลยเอาโดสตัวนี้มาให้ สารละลายพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผสมได้ทั้ง D5W นะครับ Dextrose 5% Dextrose in water แล้วก็ normal saline นะครับเรื่องของหลังจากผสมในสารละลายพวกนี้แล้วถ้ามันเปลี่ยนสีทิ้งไปเลยถ้ามันตกตะกอนทิ้งไปเลยเราพูดไปแล้วนะครับ นอร์อะดรีนาลีน no มันไม่ใช่อะดรีนาลีนนะครับมันออกฤทธิ์เฉพาะ alpha one เพราะฉะนั้นมันรักษาภาวะช็อกได้อย่างเดียวรักษาภาวะความดัน ภาวะช็อกจากความดันโลหิตต่ำได้อย่างเดียวนะครับ แต่ในแง่ของข้อควรระวังเหมือนกับ อะดรีนาลีนเลยนะครับก็คือการผสมสารน้ำเหมือนกัน ผสมแล้วดูสารละลายถ้าเปลี่ยนสีก็ทิ้งเหมือนกันเกิดตะกอนก็ทิ้งเหมือนกันในแง่ของการบริหารยาคล้ายๆกันเลยนะครับ โดยสรุป เร็วไหมครับ พูดเร็วไปไหมครับ บอกได้นะครับทำเครื่องทำสัญญาณแบบนี้ให้ลงลดลงเร็วหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของยาที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวนั้นนะครับ เพราะถ้าหลอดเลือดหดตัว นะครับ ความดันโลหิตจะสูงขึ้น สามารถเอาไปใช้รักษาภาวะช็อกจากความดันโลหิตต่ำได้ ยาที่ผมยกตัวอย่างมาให้มี 2 ตัวคืออะดรีนาลีน และก็ ไม่ใช่อะดรีนาลีนคือนออะดรีนาลีนนะครับ ในแง่ ของการกระตุ้นทำให้หลอดเลือดหดตัวกระตุ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าความจำเพาะเจาะจงก็จะไม่เท่ากันนะครับอะดรีนาลีนออกฤทธิ์ได้ครอบคลุมมากกว่า แต่การข้างเคียงก็อาจจะเกิดขึ้น ได้มากกว่าเหมือนกันนะครับ ในแง่ของการบริหารยานะครับ ผสมได้กับสารละลายที่เป็น normal saline กับ 5% dextrose in water แล้วก็ดูสังเกตคอยมอนิเตอร์เรื่องของหลังจากผสมยาปุ๊บถ้าสารละลายเปลี่ยนสีตกตะกอนก็ทิ้งไปนะครับ